ชาเป็นเครื่องดื่มที่มีมานานกว่า 4,500 ปี ปัจจุบันเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของคนทั่วโลก ชาแบ่งเป็น 4 ชนิดได้แก่ 1. ชาขาว เด็ดจากตูมชาที่อ่อนที่สุด ยังปกคลุมด้วยปุยขนอ่อนสีขาว ต้องเก็บภายใน 48 ชั่วโมง ก่อนใบชาจะบานเต็มที่ กระบวนการผลิตชาขาว คั่วชาทันที อบแห้ง โดยไม่มีการหมัก สารสำคัญในชาขาว ได้แก่ EGCG หรือ Epigallocatechin Gallate 2. ชาเขียว เด็ดจากยอดชา 3-4 ใบต่อต้น กระบวนการผลิตชาเขียว คั่วชาทันที อบแห้ง โดยไม่มีการหมัก สารสำคัญในชาเขียว ได้แก่ EGCG 3. ชาอูหลง เด็ด 1 ยอดตูม 2 ใบบานต่อต้น กระบวนการผลิตชาอูหลง ผึ่งแดด เขย่าชา หมัก 12 ชั่วโมง เป็นการหมักบางส่วน สารสำคัญในชาอูหลง ได้แก่ EGCG เทียฟลาวิน และเทียรูไบจิน 4. ชาดำ เด็ด 1 ยอดตูม 2 ใบบานต่อต้น กระบวนการผลิตชาดำ ผึ่งแดด เขย่าชา หมัก 48 ชั่วโมง เป็นการหมักอย่างสมบูรณ์ สารสำคัญในชาดำ ได้แก่ เทียฟลาวิน และเทียรูไบจิน ชาขาวและชาเขียวไม่มีกระบวนการหมัก จะมี EGCG ปริมาณสูง ชาอูหลงและชาดำมีกระบวนการหมัก จะมีเทียฟลาวินและเทียรูไบจินปริมาณสูง เทียฟลาวินและเทียรูไบจินมีประสิทธิภาพสูงกว่า EGCG ในการต้านอนุมูลอิสระ ต้านมะเร็ง ต้านการอักเสบ ต้านเชื้อ HIV ชะลอแก่ ช่วยให้ผิวสวย ขาวใส อ่อนวัย การดื่มชา 4 ชนิดพร้อมกัน จะได้สารสำคัญครบถ้วน และเสริมฤทธิ์กัน เพิ่มประสิทธิภาพในการเสริมสร้างสุขภาพ ป้องกันโรค ชะลอวัย ผิวขาว สวยใส ได้ดีกว่าการดื่มชาชนิดเดียวถึง 10 เท่า มีรายงานการวิจัยจากทั่วโลกมากกว่า 10,000 รายงาน ยืนยันถึงประโยชน์ต่อสุขภาพ จากการดื่มชาทั้ง 4 ชนิด ดังนี้ 1. เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์แรง จึงชะลอแก่ ชะลอเสื่อม และป้องกันโรคเรื้อรังกว่า 100 โรค 2. ป้องกันโรคมะเร็ง และกำจัดเซลล์มะเร็ง 3. ป้องกันโรคหัวใจ และอัมพฤกษ์อัมพาต 4. ป้องกันโรคเบาหวาน และป้องกันภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วยเบาหวาน 5. ลดน้ำหนักโดยเพิ่มการเผาผลาญแป้งและไขมัน 6. ช่วยให้ผิวขาว สวย อ่อนวัย 7. ช่วยให้แผลหายเร็ว ลดเลือนรอยดำ 8. เพิ่มภูมิต้านทาน 9. ขจัดเชื้อโรคทั้งแบคทีเรีย เชื้อรา ไวรัส 10. ขจัดเชื้อ HIV และยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อ HIV 11. ขจัดสารพิษ 12. บำบัดภาวะข้ออักเสบและข้อเสื่อม 13. ปกป้องตับ เสริมสุขภาพการทำงานของตับ 14. บำรุงสมอง เสริมการเรียนรู้ เพิ่มความจำ ช่วยให้ผ่อนคลาย ลดความเครียด 15. ดูแลสุขภาพปากและฟัน 16. เสริมสุขภาพของระบบทางเดินอาหาร เปลี่ยนน้ำดื่มให้เป็นยาอายุวัฒนะ โดยดื่มชา 4 ชนิด ผสมสารสกัดจากสมุนไพร 12 ชนิดทุกวัน ถ้าไม่ป่วย ดื่มชา 4 ชนิด ผสมสารสกัดจากสมุนไพร 12 ชนิด วันละ 3-5 ซอง 1 ซอง ผสมน้ำ 500 ซีซี เพื่อหุ่นสวย ผิวขาวใส อ่อนวัย สุขภาพแข็งแรง ถ้าป่วย เป็นโรคเรื้อรัง หรือมีอาการทุกข์ทรมานใดๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ ดื่มชา 4 ชนิด ผสมสารสกัดจากสมุนไพร 12 ชนิด วันละ 3-5 ซอง 1 ซอง ผสมน้ำ 500 ซีซี เสริมด้วยน้ำสมุนไพรสกัด 100% 39 ชนิด วันละ 30 ซีซี เพื่อจิตสดใส กายแข็งแรง โรคร้ายหายขาด สรรพคุณของสารสกัดจากสมุนไพร 12 ชนิด ให้สารพฤกษเคมี ไฟโตนูเทรียนต์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่า 300 ชนิด 1. สารสกัดจากใบหม่อน สรรพคุณ ต้านมะเร็ง ต้านเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมัน ลดความดันโลหิต ลดการสร้างเม็ดสี ช่วยให้ผิวขาว ลดเลือนริ้วรอย 2. สารสกัดจากกระเจี๊ยบแดง สรรพคุณ ต้านมะเร็ง ต้านอนุมูลอิสระ ลดความดันโลหิต 3. สารสกัดจากดอกเก๊กฮวย สรรพคุณ ต้านมะเร็ง เพิ่มภูมิต้านทาน ต้านเชื้อโรค ลดความดันโลหิต ลดการอักเสบ 4. สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สรรพคุณ ต้านมะเร็ง ต้านการอักเสบ เสริมภูมิต้านทาน บำรุงตับ ลดความเครียด 5. สารสกัดจากหล่อฮังก้วย สรรพคุณ ต้านมะเร็ง ป้องกันโรคเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเลือด เสริมภูมิต้านทาน 6. สารสกัดจากใบบัวบก สรรพคุณ ช่วยให้แผลหายเร็ว โดยเฉพาะแผลในคนเป็นเบาหวาน แก้ปัญหาเส้นเลือดขอด ลดเลือนรอยแผลเป็น 7. สารสกัดจากมะขามป้อม สรรพคุณ ต้านมะเร็ง ต้านเบาหวาน ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ เสริมภูมิต้านทาน บำรุงตับ 8. สารสกัดจากตะไคร้ สรรพคุณ ต้านมะเร็ง ต้านเบาหวาน คลายเครียด ลดปวด 9. สารสกัดจากหญ้าหวาน สรรพคุณ ต้านอนุมูลอิสระ ต้านเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิต 10. สารสกัดจากชะเอม สรรพคุณ ต้านเบาหวาน ต้านอนุมูลอิสระ ต้านอักเสบ ลดการสร้างเม็ดสี ช่วยให้ผิวขาว 11. สารสกัดจากมะตูม สรรพคุณ ต้านมะเร็ง ต้านเบาหวาน ลดการอักเสบ ป้องกันโรคหัวใจ และอัมพฤกษ์อัมพาต 12. สารสกัดจากอาร์ติโชก สรรพคุณ ต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์แรง ลดไขมันในเลือด ขจัดสารพิษออกจากตับ